นี่อันนี้
ก็ไม่ค่อยกินเยอะมันเผ็ด ก็ต้องเผ็ดอยู่แล้วสินะ วันนี้
ก็เหมือนเดิมเนี่ย
เฮ้ยหนึ่งสอง
หนึ่งสองอ้าว
เลย
ไป
สวัสดีค่ะทุกคน
และตอนนี้เรากำลังอะไรอ่ะเรากำลังอยู่กับรายการ
แอบหนีแม่มาเข้าครัว EP
โอ้ย EP ที่ เท่าไหร่
7กันนะจ๊ะ
โอ้ย
แม่ไม่อยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ซึ่งโอ้โหตอนนี้ก็
แม่ไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็คือดึกมากๆแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังหิวอยู่ใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะทุกคน
ข้างนอกฝนตกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำอะไรกินกันดึกๆอย่างนี้ดีกว่านะโฟกัสเราจะมากินอะไรดีโฟกัส
ค่ะวันนี้นะคะทุกคนพวกเราเนี่ยจะมากินส้มตำกันทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเรากินส้มตำ
ธรรมดา
ธรรมดามันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เอ้าเราส้มตำมันแบบใหม่ด้วยเหรอหรือยังไงโฟกัสฮะ
มีพี่ฟิล์มวันนี้เราจะมากินส้มตำ
ยังไง ส้มตำอะไร เอาบอกคนดูด้วย
ยายพา
ยายเพิงเหรอ
เพิ่ม
เพิงยายเพิงโอ้ยจะทำยังไงอะโฟกัสมันจะกินได้ไหมเนี่ย
โอ้เนี่ย ได้โฟกัสเห็นเขาทำกันพี่ฟิล์มโคตรน่ากินเลยอ่ะ
โอ้ย ไอ้ยังไงบ้างยังไงบ้างเอา
ก็แบบว่าเราใช่ไหมเราจะใส่เนี่ยวัตถุดิบนะจะมีเป็นพริกขั่ว
แต่ว่าเป็นพริกที่สับแล้วด้วย
แล้วก็เอาไปผัด เอาไปคั่ว <laughs> แล้วก็ เป็นมะเขือเทศ
แล้วก็เอาไป
น้ำตาลปี๊บ
โอเค
แล้วก็ปลาร้าแล้วก็
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวแล้วก็
ผงนัว
ผงนัวแล้วก็เป็นมะละกอแต่ว่ามะละกอเนี่ยจะไม่เหมือนแบบว่าส้มตำแบบธรรมดาพี่ฟิล์มเพราะว่าส้มตำธรรมดามันจะเป็นแบบว่าเส้นใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นแบบว่า
อ้าวทำไม เส้นใหญ่
เส้นใหญ่อะไรแบบนี้
ชิ้นมันจะใหญ่มากไหมไม่ประมาณนี้แหละ พิมจำไม่ได้โฟกัสพิมเคยเห็นใน TikTok อยู่ อ่ะงั้นพิมว่าพิมอยากกินแล้วอยากรู้จริงๆแล้วรสชาติมันยังไงเพราะพิมไปดูมานะสีมันแบบว่าแสบจี๊ดจ๊าดมากเลยอะกินเข้าไปมันจะกินไหวไหมเนี่ยโฟกัสฮะเราสองคนจะกินไหวไหมเนี่ย
กินไหวเนี่ย
ไหวนะ
ไหวเนี่ย
โอเคงั้นเริ่มเลยไหม
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนอย่างแรกเราจะเริ่มจาก
เอาโคกมา โคกใช่ไหม โอเคช่างมันเถอะเหนียวจัง
โอเคอย่างแรกเราจะใส่ พริกขั่วลงไปก่อนนะคะทุกคนนี้เราจะใส่ไปหมดเลยนะเพราะว่าวัตถุดิบที่เราเตรียมมาก็คือพอดีแล้ว
โอ้ยแต่เข้าตา ไม่ยัง
ดิ้นเลยอะ
อุ้ย
เฮ้ย
ดิ้นเลยต่อไปใส่อะไรต่อครับ
เราจะใส่ มะเขือเทศนะคะทุกคนนี่
ใส่ไปอันนี้มะเขือเทศเราใส่ไปประมาณกี่ลูกโฟกัส
ไม่รู้สิ
ประมาณ2-2ลูกนะอันนี้หรือว่าเพื่อนๆเพื่อนชอบกินมะเขือเทศก็ลองใส่เยอะมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมโอเคต่อไปก็ใส่อะไร
ต่อไปใส่นี่ปลาร้านะคะทุกคนนี่
ปลาร้ายังไม่ใส่
น้ำตาลปี๊บ
โดนหลอกเหรอ
ได้นะเมื่อกี้สูตรมันขึ้นมาพอดี
อ่ะ
นี่นะคะทุกคนเป็นน้ำตาลปี๊บนะเราจะใส่ไปหมดเลยจะได้แบบว่าตัดเผ็ดตัดหวาน
ก็คือแบบเป็นของหวานอีกแล้ว EP นี้
<laughs> ไม่ใช่นะ
เป็นอาใช่ไหม
เฮ้ย
ได้ไหมโฟกัสไหวนะ
เหนียว
เหนียวโอ้ย มันกระเด็นเข้าตาเลยไง โอเคทุกคนหลังจากที่เรานั้นทำการคลุกน้ำตาลปี๊บเนี่ยให้มันละลายเข้ากันแล้วใช่ไหม
ใช่ต่อไปเราจะมาใส่ปลาร้ากันนะคะทุกคน
ปลาร้าโฟกัสลองชิมก่อน
ชิมไม่เอา
อ๋อโอเค
เนี่ยเราจะใส่ไปหมดถ้วยเลย
เฮ้ยใส่เลย โอ้โหเพิ่มความนัวเด้อนี่เด้
แล้วต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำมะนาวนะคะ
อโอ้โห ลองชิมดู
ชิมอีกอะไม่ชิมแล้ว
อุ้ยเปรี้ยวๆเด้อเปรี้ยวเด้
และอย่างสุดท้ายก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็เป็นผงนัวเพิ่มความอร่อยให้กับ
อ
ทำอะไรอะ
ไม่ใส่ อ๋อ
เฮ้ย
เล่นโหชีวิตเราจะขาดผงนัวได้ยังไง
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะคนให้เรื่อยๆก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ในทีหลัง อะไรยัง
ว่าตอนนี้มันก็น่าละ ตอนนี้นะให้เรียกว่าเราใส่วัตถุดิบเนี่ยเครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโฟกัสเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการชิมน้ำยำของเรากันก่อนนะเรายังเหลือมะละกออยู่ทุกคน
ใช่ เราลองชิมก่อน เราชิมก่อน เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดี
ไม่เป็นว่ามันนัวมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาใส่มะละกอเนี่ยลงไปเลยนะคะแล้วก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เริ่มแซ่บ
มันจะหกไหม
อุ้ยถ้ามีอะไรแบบว่าเย็นๆชื่นใจนี่อร่อยเลยนะโฟกัสเราต้องกินกับน้ำอารมณ์ใช่ไหมเวลากินส้มตำอ่ะ
ใช่
เขาชอบกินอะไร
กินน้ำอัดลม
ผมชอบกินเฮบูบอย
เฮล
เพราะว่าเอาหวานมาตัดเผ็ดกำลังดีเลยนะ
อ๋อ หวานขนาดนั้นเลย
เป็นไง
ลองดิ
อ่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ
ทุกคนดูดิ
ตอนนี้เหงื่อเริ่มออกหัวทุกคน โอ้ยสีน่ากินมาก
ใช่
อะไรโฟกัส
ฮะ
อะไรอะ
ของตก
อ๋อโยแม่มายัง
เกือบอดกินแล้ว
เริ่มกินแล้วโฟกัส
เริ่มเลยเหรอ
นี่มันตักแล้วนะทุกคนนี่น้ำยำแบบว่าเต็มช้อน
น้ำส้มตำไม่ใช่น้ำยำ
น้ำส้มตำ แค่นั้น
ไอ้ก็ได้อ่ะ
นี่อันนี้
ก็ไม่ค่อยกินเยอะมันเผ็ด ก็ต้องเผ็ดอยู่แล้วสินะ นี่ประมาณนี้
ก็เหมือนเดิมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้จ้ะ
หนึ่งสองอ้าว ไป
เลย อืม
อุ้ยอร่อยอ่ะ
เผ็ด
มันเผ็ดนะแต่ว่า มันเผ็ดอะทุกคน แล้วมันมีความแบบว่ามันนัวๆหวานมันกำลังดีเลยอะ หวานกับเค็มนี่คือแบบมันพอดีมากเลยนะส่วนเผ็ดเนี่ยมันจะแบบว่าค่อยๆมาทุกคนมันจะไม่ได้เผ็ดแบบกินคำแรกปุ๊บ เผ็ดเลยไม่ใช่นะมันจะค่อยๆมาค่อยๆมา งั้นเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มันเผ็ดไอ้ตรงพริกคั่วนี่แหละใช่ไหมพวกกัน กินไปปุ๊บมีเม็ดด้วยรู้เรื่องเลย
อืม
น้ำยำแต่น้ำส้มตำอร่อย ชอบอะนัวพอดีนะเพราะว่าอะไร
อร่อย
ใส่ผงนัว นิดนึง
จะอร่อยทุกคนก็ชอบ
เฮ้ย โฟกัส
อืม
โฟกัส รอบนี้แม่แต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมน รอบนี้แม่แต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนมาโฟกัสเฮ้ยแม่ยิงใหญ่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่รู้เหรองั้นทุกคนแต่ก็อย่าลืม กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยแมงมุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนจ่อมือเฮ้ย เอาเร็วกัน
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน